แม่นเฒ่าไปตายไปก็บ่ซีเรียสเด้พี่น้องลูกหลานมันเต็มหมดแล้ว
คือสิอยากตายไวแท้เดี๋ยวนี้
บ่ตายแล้วบ่ตายเลย
ไม่น่าห่วงก็คือครอบครัวพวกพี่น้อง เขาเอาพี่น้อง
มันเนาะมันมีความสุขแล้วจะบ่ตายไว้ดอกครับพี่น้องลูกบ่ทันใหญ่อยู่
บิ๊ก ไอ้หนุ่ยไปอยู่บิ๊กกับเบิ่งเลี้ยงหลานใจนะ
ก็บ่เป็นหยังดอก แต่หมอน้อยไปก็ดี
ข่อยว่าก่อน
รู้สึกกับพากันอยากตาย
ไอ้ที่ตายก็ตายย้อนเลยเส้นข้าวปุ้นพันคอนี่ล่ะพี่น้องหายใจบ่ออกสวัสดีครับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับผม
ตามีหิวข้าวค่ะ
วันนี้ผมจะมาแสดงฝีมือให้สองหนุ่ม ซั่วข้าวปุ้นกิน
ข้าวปุ้นซาว
แซ่บๆปุ้นเศร้าเพิ่นครับ
ของเฮาเนี่ย
ข้าวปุ้นซาวค่ะ
เหนียวพันยันไส้คือเก่าครับผม
เดี๋ยวพันยันไส้จะมาต้มเส้นนะพี่น้องน้ำเดือดๆนะคะต้มบ่ต้องแช่เส้นก่อนเด้อต้มเลยจ้ะ
ขึ้นมาอย่างไรเป็นตาสอนสอนพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวให้กิน ไปขายของได้3มื้อขึ้นมาขึ้นฮอดเพิ่นว่า ขายของ3มื้อพี่น้องขึ้นมาอีกมางานศพป่านี่นะครับ
มื้อนี้สิ มาเฮ็ดวิธีทำเนาะจ้ะพี่น้องถามมาหลายจ้ะว่าขอสูตรแหน่ว่าซั่น
สูตรนี่แหละค่ะ แบบ
สูตรนี้ละจ้ะแม่นข้าวปุ้นซาวของตำนี่จ้ะ
ของตามี่แหละเนี่ย
เดี๋ยวให้ตำเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวต้มเส้นจัก5 นาทีเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
เส้นสุกละจ้าพี่น้องเหนียวนุ่มเหนียวพันยันไส้
<laughs>
ในห่อค่ะพี่น้องตัวนี้จะเป็นข้าวปุ้นซาวบายต้ามี่หิวข้าวค่ะพี่น้องค่ะในซองกะสิมี ส่วนผสมวิธีปรุงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านะพี่น้องปลาร้าเข้มข้นนะจ๊ะพี่น้องจ้ะตำเฮ็ดมื้อนี้ให้พี่หนุ่ยกับบิ๊กเพิ่นกิน2คนจ้ะพี่น้องเฮากะ ใส่ตัวนี้สิเป็นปลาแดกเข้มข้นนะคะนัวแห้ง แล้วก็มีบักพริกส้ม เราสามารถเอา พริกป่นใส่ได้อีกนะคะ แล้วก็เอาน้ำอุ่นใส่ได้นะคะ พี่น้องคะแล้วก็ถ้ามักหวานใส่น้ำตาลเข้าไปเด้อค่ะ มาเดี๋ยวมาปรุงเลย เทใส่เลยเบิ่งปลาแดกมันสิเป็นข้นๆมีแต่คนมาถามว่าไม่ขายปลาร้าเปล่าๆหรอว่าซั่นว่า บ่ทันได้เฮ็ดขายเด้อจ้ะพี่น้องมันยุ่งยากแหม ขอนั่นนู่นนี่ ผลิตภัณฑ์อีกไอ้แพ็กเกจอีกเนาะ เฮาได้ประมาณนี้นะคะเฮาก็เอาอันนี้
สองซอง
2ซอง บักพริกเปียกนำ
ใส่ตามอันนั้นเลยจ้ะพี่น้องใส่ตามอันที่เขาให้มาเลย
ซ้ำนี่นี่
บ่แม่นว่า
ใส่แล้วบ่แม่นว่ากินเลยเด้อ
ใส่แล้วกินเลยบ่แม่นเด้อจ้ะ
เค็มมากติมันบ่แม่นเด้
มันบ่แม่นว่า เทลงแล้วก็สิส่งกินได้เลยบ่แม่นเด้อค่ะเพราะเราต้องผสมน้ำ
ผสมน้ำค่ะ ผสมน้ำอุ่นเด้อ น้ำร้อนค่ะพี่น้องใส่เลยค่ะ
หนึ่งแก้ว
1แก้วมันก็จะเจือจางประมาณนี้
หอมปลาแดก
หอมนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ ผงนัวค่ะ ปรุงผสมคนๆให้เข้ากันค่ะพี่น้อง
คนให้น้ำตาลกับ
ให้น้ำตาลกับผงชูรสมันละลายนะคะ รสชาติได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะนัว หวาน พอดีเอาบักพริกผงใส่
เติมบักพริกด้วยจ้ะเพราะว่าเพิ่นมักกินรสจัดจักหน่อย แล้วแต่คนชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดบ่เผ็ดก็บ่ต้องใส่จ้ะเพราะว่ามีพริกเปียกมาให้แล้วแต่ว่าอันนี้เราเผ็ดมักกินเพิ่นมักกินเผ็ดกัน
เท่านั้นแหละข้าวปุ้นนะคะที่เราพักไว้ค่ะพี่น้องคลุกลงไปเลยจ้ะ โอ้ยมันสุดยอดแต่ละบัด ปานเราไปกินอยู่บุญทลิกบ้านเองไปได้ปะที่นี่ ว่าน่ะ อันนี้ตั้งจะใส่กุ้งสดกับกุ้งสุกเป็นกุ้งทูโทนนะคะพี่น้อง
กุ้งทูทอดนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้
แม่นกุ้งทูโทนค่ะ บิ๊กมักซุกพี่หนุ่ยมักดิบค่ะใส่ลงไปเลยเอาใจทั้งสองคนเลย
ญาติบิ๊กกินมื้อนี้ละ
<laughs> เพิ่นเน้นสีเป็นตากิน
เอาผักค่ะพี่น้องผักลงเลย นั่น เท่ตัว
หอมห่วยเลยจ้า
แต่ไปกินเลย
เดี๋ยวไปกินกันเลยจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุโซนครับผม ครับมาพอกันคือเอากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้ มาฝากทงฝากท้องไว้อยู่บ้านหมอหน่อยเด้อครับมื้อนี้ จะฝากตำมีน้ำแน่ครับ ให้กินน้ำเด้อนั่น
ขายของขายของขายของก่อนถามว่าอันนี้ขายของแคบหมูแคบหมูตั้มมี่นะครับขายของ
ให้กินน้ำเด้อ
มากินเลยดีกว่าไม่พูดมากละ
อ่ะพี่น้องมา ก่อนสิไปกินน้ำกันพี่น้อง
เพราะว่า จะไปงานศพต่อ
แม่นครับไปสิไปงานศพป้าครับ
ป้าเสีย
ป้าเสียครับมื้อนี้ ก่อนสิไปกินน้ำกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลช่องตำมีน้ำเด้อครับพี่น้องครับ
แคบหมูนะครับ กินเยอะ
แซ่บอยู่บ่
ว้ายเสียบเลย
แซ่บคือเอา
แมน
เบิ่ง
สโลแกนของเราก็คือ
เอามา
อะไรวะทำไมอ่ะเดี๋ยวไปไหน
แล้วมาให้พี่น้องเพิ่นเห็นหน้านำเนี่ย
เออ เอามา
กินเบิ่งนะสดเบิ่งนะ
อร่อยว่ะ ข้าวปุ้นซาวปะเนี่ย
9 บาท
ของตั้มมี่แน่นอนเลยข้าวปุ้นซาวมันถึงอร่อยได้ขนาดนี้ใช่ไหม
ก็เว้าไปเนาะ
เส้นหมี่ยาวๆอันนี้ก็น่าจะเป็นของตั้มมี่แน่นอน
อืม
ผมบ่ถนัดเว้ย
กุ้งมีสองแบบครับ
ผม
กุ้งสุกกุ้งดิบพี่น้อง
ดูดิ เส้นเราจะเหนียวนุ่มหนึบหนับ เหนียวพันยันไส้
อืมครับ
แคบหมูของเราก็
มึงไงพี่น้อง สุดมือ
เหนียว อื้อหือ
สุดมือเลย ว่าจีบมือว่าจีบมืออย่าว่าผมเป็นกระเทยเด้อ <laughs> อืม
โอ้
อืม ใต้ต้นมะม่วงอากาศดีเนาะ
แคบหมูของเรานี่มีสโลแกนนะครับ กินเยอะ เอ้ยไม่ใช่กินแล้วติดใจ กินเยอะติดคอตาย
อืม
อื้อหือ
เส้นนู้นเลยพี่น้อง <coughs> เส้นเหนียวดีเด้อ ขายของได้3 มื้อ กลับขึ้นมาพ้อกันคือเก่า
อืม ป่าเสือ
ป้าก็เสียเพิ่นก็ไปดีแล้วเนาะ เริ่มมะระอีหยังคือเป็นสีน่ะบอกพี่น้องครับ
มะระเผือก
ครับบ่
ขมขมหัง
อืม
อืม
อร่อยไหม
พี่บ่ามันจะทางใดวะ
อืม
พี่บ่าอุ้มลูกมา
เบียร์ วายุอยู่ <laughs> กินไหม ไหมครับ
มากินมาอ้วน กินมา ก็จะหากินกันพี่กะปิกัน
อืม ถือว่าบ่ขมขมแห้ง
ขมเหรอ
เอ้ามะระทำไมเป็นสีขาวอ่ะ
ไม่ชิมดูเหรอ
มะระเผือก
มันหวาน
ขม ขมมาก
มะระเผือก มันหวานหวาน
<laughs> ตัวผมกินพี่น้อง ผมแปรตาย ยังย่อยคือผมได้
ถนัดไหม
สำหรับ
ใช้ข้างขวาเลยก็ได้นะ
ไป กินแล้วไปเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นพี่น้อง กระเพาะปลาเพิ่นว่า
ว่าไม่เอาทิชชู่ให้เขาหน่อย
จานปอนเฮ็ดงานปกติจานปอนเด้ไปเฮ็ดงาน
อืม ปกติปอนต้องไปทำ เกะกะแต่ว่าแคบหมูไผวะแคบหมูตำมีป่ะ
แซ่บเนาะ กรอบกรอบ
แซ่บแฮง
กรอบแซ่บ
สั่งไปแล้วระวังติดใจนะครับ แต่กินเยอะระวังติดคอตาย
<coughs>
ขอบคุณครับ ว่าน บอกว่าน
อิหยังเบิด <coughs>
ครับ
ทิชชู่ เหลือแผ่นเดียว ไผสิใช้เนาะ
เบาบาป
พอเรียนบ่หัวเด้อครับพี่น้อง
เยอะอยู่ เดี๋ยว อยู่บ้านผมเอกลักษณ์ก็คือเสียงรถ
แม่น
ดังเรา ดังคู่มือกูเป็น แซ่บไหมแคบหมู
อร่อย
แซ่บไหมอร่อยอร่อย
ฉันบอกว่าแซ่บผมว่า
เห็นบ่ ผมบอกแล้วบ้านผมเป็นแนวนี้ไอ้หนุ่ยก็ยังเว้า ถามว่าแซ่บไหมอร่อยถามว่าอร่อยไหมแซ่บ
อร่อยไหม
แซ่บ
นั่นเดี๋ยวพี่น้อง <coughs>
อืม
อะไรลูกเบิ่งพ่อกินแล้วหัวเราะ คักขนาดว่าอยู่ อารมณ์ดี สีนอนก็บ่นอน ตัวกินนมพอ เครื่องขวดลุกขึ้นมาเสย ตัวน่ะ ครับ
เบิดไววะ
เนาะ กินคงสิเบิด ขึ้นฮอดอ้ายขึ้นฮอดซ้ายเพิ่นว่า บ่ได้ว่าขึ้นมาหาเพิ่นขึ้นฮอดว่าซั่นเดี๋ยวว่าขึ้นฮอดก็เลย
บอกให้อยู่นำบ่อยู่เลย
ขึ้นมาหาเพิ่น
ไปขายของ ไปขายของ
ผู้หนึ่งจำผู้หนึ่ง เฮ็ดงานเพื่อป่าแล้วก็สิเมื่อรถเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า <laughs> ทำเนี่ย
เมื่อรวดกันสิเมื่อรวด อยู่ก็อยู่ให้มันดนๆนะ
อยากอยู่เด้อพี่น้อง
มะระเผือก ขมก็มะระสีเขียวอีก
ตัวผม มันบ่ขมได้มันออกมันๆหวานๆ ก็แม่นอีหลี ไปกินเนาะผมสั่นหัวดิกๆเลยความขม <laughs> สั่นหัวดิกๆเลยความขมพี่น้อง คันว่าสั่นหัวนี่คือ บอกพี่น้องฟังแหน่ แซ่บนี่คือส่ายหัว พี่เบียร์ตอบแล้ว <laughs> เหลือบีก
ทำไมจะต้องอื้อหือแล้วก็ต้องใส่หัวด้วย
ส่ายหัวนะ
ไม่รู้
เพราะว่ามันอร่อยมาก
<laughs>
บีกับเบียร์เลยจ้ะ ถ้าบ่ใส่หัวแสดงว่าแซ่บอยู่แต่ว่าบ่คัก <laughs>
อ้าวบิ๊กเป็นแบบนั้นบ่
อะไรนะ
บิ๊กเป็นแบบนั้นบ่
อืม
บิ๊กบ่
อื้อหือเนี่ย
<laughs>
ใช่บ่
แต่บิ๊ก
ไม่เคยดูไม่เคยสังเกต
อื้อหือ
บ่ ไม่เคยสังเกต
ไม่สังเกตตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าพี่น้องเพิ่นสังเกตเราเนาะ <laughs> เราก็เลยมานั่งเบิ่งย้อนคลิป
อื้อหือ
<laughs> อีหลีพี่น้อง อื้อหือนั่นน่ะ
แซ่บ
โอ้มัน สินมันเบิดแล้วไวเนาะ
เรียบเลยเนาะ
บักหลายหนึ่งเลยนี่
อืม
เส้นเบิดหน่อยๆ
หัว
กลับมา
หิวหมดแล้ว
กลับมา
ไปเบิ่งแล้วติดโควิดอยู่ครับตอนนี้ หายไวด้วยครับ
สนั่นอยู่นั่นมันว่า
คนติดหลายแห่งครับ งูในเฟซบิ๊กติดเบิดทุกคน <laughs> รอดแต่บิ๊กบอกไปซะ เนี่ย
แม่นบ่เนาะ
<laughs>
<laughs> หลอดจะบิ๊กกว่ากัน <laughs> ยังติดกันเลยหมออยู่
บ้านเราอุบลก็ติดเยอะ หนีไปทางกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ก็ติดอ้อมบ้านดูโอ้ยนี่ผมไม่มองไป นึกแห้ง
จะไปงานศพป่าใครเลย เมื่อดูพี่น้อง เบื่อมีคนทั้งไรมา
พี่ขึ้นบ้านไหมพี่เบียร์ก็ไม่ได้ขึ้น เขา บ่อยขึ้นบ่อยเฮ็ด
ปล่อยมีเครื่องเสียงกับว่างั้นนะเนาะ
ทำได้แต่ว่าจัดใหญ่ไม่ได้
ไม่รู้
<laughs> บ้านเรามันจัด เตรียมงานใหญ่แล้วไงก็เลย
บ้านเฮามักม่วนบัดนี้
ยกเลิกไปก่อน
บ้านเฮามักม่วนในบ้าน กินว่ามันลีกินบ่เป็นเนาะ <laughs> เอาวายุมาให้พี่น้องเบิ่งแหน่เร็วๆเดี๋ยว
อาซิมอาซิมจ่าอาซิม
สวย
<laughs>
เนาะ
อร่อยไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนาะ พ่อจะบอก
มาพี่น้องเบิ่งแหน่เร็ว
พี่น้องว่าไงพี่น้องเห็นตำแล้ว
มาร่วมกันมาร่วมกันอีกมาเร็ว
อร่อยไหม
มาร่วม
สวัสดีครับ เอ้าหนู
ร่วมกันพี่น้อง
ไอ้ยะ
เฮ้ยค่ะ
ฮักกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮักกันนะพี่น้องร่วมกัน
แซ่บบ่
มาพอกันแซ่บ
อุ้ย
ก็แซ่บจังไดเบิดตะโดนพุ่น
ว่าแบบจังได้จนเบิดล่ะ
บ่ก่อน
บอกว่ากินกุ้ง
นั่งเว้าเล่นกันก็บิ๊กอยู่สองคน
อ๋อข้าวหมูก็หมดเหรอ
เบิดแหละ
อร่อยไหมอ่ะ
ผมว่าเป็นว่าคนแซ่บหลายกันมา
สโลแกนแค่หมูเราอะไรนะตามขายของเยอะ
แคบหมูติดมันกินแล้วติดคอ
วันที่ทำอะไรมา
ตาย
อร่อย
อะไร
อร่อยไหม อร่อยเนาะป้าเนาะ
อร่อยมาก
ติดมัน
อร่อย
ติดคอตายมาเอาบอกเบียร์
จ้าสวยก่อน จ้าสวยอยู่
ตาสวยลูก
จ้าสวยหน่อย
มันเฒ่าไปตายไปก็บ่ซีเรียสเด้พี่น้องลูกหลานมันเต็มหมดละ
คือสิอยากตายไว้แท้เดี๋ยวนี้
บ่ตายแล้วบ่ตายเลย
ไม่น่าห่วงก็คือครอบครัวพวกพี่เนี่ย เขาเอาพี่น้อง
มันเนาะมันมีความสุขแล้วแต่ว่าตายไปแล้วครับพี่น้องลูกบ่ทันใหญ่อยู่
บิ๊กบยูเอ้ยบ่แม่นไอ้หนุ่ยบยูบิ๊กกับเบิ่งเลี้ยงหลานใจนะ
ก็บ่เป็นหยังหรอก แต่หมอน้อยไปก็ดี
ข่อยเว้าก่อน
รู้สึกกับผ้ากันถึงอยากตาย
ไอ้ที่ตายก็ตายย้อนเลยเส้นข้าวปุ้นพันคอนี่แหละพี่น้องหายใจบ่ออกครับ ครับไปแล้วของแท้นี่พี่น้องแซ่บครับ แม่สวัสดีค่ะก่อน
อร่อยไหมคะมาจ้าก่อนเร็ว
บ่ซี
ช็อกโกแลตเหรอจ้าเลยจ้า
ตามมาเร็วตามมา บ่ซีเรียสเด้อพี่น้องขอมาเว้าม่วนเว้าหัวโลด ผมก็อีบิ๊กนี่ เว้ากันคักกว่านี้พี่น้อง แต่ว่าเอามาโปรโมทบ่ได้เด้ ต้องมีเส้นเสือ
บิ๊กกับพี่หนุ่ยนะบางคนว่าเป็นอายเป็นเขยกันเป็นอย่างที่สนิทกันครับ บิ๊กอยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะครับ
เลี้ยงมาแต่น้อย
ตั้งแต่บิ๊กเด็กน้อย พี่เบียร์พี่หนุ่ยคบกันนานนะครับ คบตั้งแต่12 ปี อายุ12
<laughs> จนหมอหน่อยใหญ่ไก่ <laughs>
พี่ดอกก็สิว่ากูคักเตือบแล้ว อย่าไปเสียมัน
เรื่องว่าบางตอนต้องเซ็นเซอร์พี่น้อง
ไม่ได้ ตั้งแต่บิ๊กแบบวัยรุ่นแหละแบบว่าอยู่ด้วยกันมาอยู่บ้านหลังเดียวกันอยู่ห้องอะไรอย่างนี้แบบ นอนแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้มันสนิทกันแล้วมันไม่ใช่ว่าแบบเป็นพี่น้องมันเป็นครอบครัวมันเป็นเหมือนแกเหมือนพ่อบิ๊กกับคนนั้น
แต่ หน่อยๆหมอบิ๊ก
พี่เบียร์ก็เหมือนแม่บิ๊ก
พี่น้องเคยเห็นอยู่พี่น้องแต่มันเป็นหน่อยพี่น้องเคยเห็นบ่
แม่วันที่สองบิ๊ก
โตยาวๆนอนหมุนอยู่180องศาที่ได้จังได
อย่าขายกันดีนะ
กดยวงสิแต่ว่าหมุนไปอยู่นี่มันโอ้แน่หน่อยเลย
นอนขดแต่ว่าหมุนเป็นนาฬิกา
บาดนี้โตมันพับได้พี่น้องโตมันพับมาแล้วได้ ที่บิ๊กเตอร์หน่อย แต่ว่าน่ารักครับน่ารัก
อ่ะอิ่มละ
ไป
หมดละเกลี้ยงแล้วเนี่ยพี่เหนือ
เบิดละ
ไป
พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะพี่น้องก็รับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์กับช่องตำหมีเนี่ยนะครับผม จากไหนความหักกะบ่เคยห่างจากกันเนาะครับ คันต้องขอโทษขออภัยสำหรับกินมุมมามเนาะน้องบิ๊กเนาะ
ใช่ ขอโทษเลยครับ
เวายังผิดกะขออภัยนำเด้อพี่น้องเว้าม่วนเว้าหัวครับมื้อนี้ผมสองคนขอลาแล้วครับผมสวัสดีครับ
เพราะว่ากิ้น สวัสดีครับ